สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วเราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ครับผมวันนี้เราทำวันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาใช้งานคำสั่ง replaceitem กันนะผมก็คำสั่งที่ไว้ใช้เปลี่ยนของในส่วนของตัว entity หรือบล็อกต่างๆนั่นเองโอเคผมว่าก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยเนาะเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเอาโอเคเมื่อพร้อมกันแล้วเดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าผมว่าการใช้คำสั่ง replaceitem เนี่ยมาใช้งานกันยังไงโอเคผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เรานะซึ่งตอนนี้ผมก็เรามีตัวอย่างในส่วนของตัวซอมบี้ที่อยู่ตรงนี้เลยเนาะแล้วเราลองกดปุ่มรู้ผมปุ๊บแบบนี้เห็นไหมนี่ซอมบี้ของเราก็จะใส่เกราะประมาณนี้เลยผมซึ่งวิธีการใส่เกราะของซอมบี้เนี่ยเราไม่สามารถนำเกราะเนี่ยไปยัดใส่ตัวซอมบี้แบบนี้ได้นะทำไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดเรายัดใส่ปุ๊บมันก็จะเข้าตัวเราเองแบบนี้เลยนะผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าผมแล้วผมวิธีการใช้ผมให้เราเข้ามาที่ใช้จากนั้นก็พิมพ์ในส่วนของตัว replaceitem ผมนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของให้เลือก2ตัวด้วยกันผมก็มันจะมีบล็อกแล้วก็ entity กันนะผมซึ่งผมจะมาเริ่มต้นในส่วนของตัว entity กันเลย entity เนี่ยก็ตามด้วย target ที่เราต้องการแล้วซึ่งผมจะใช้เป็นในส่วนของตัว player ผมก็คือตัวเราเองเนาะทีนี้ในสล็อตมันจะมีให้เลือกโอ้เยอะมากเลย ผมจะมาอธิบายในส่วนของทีละตัวกันเลยในส่วนของตัว armor เนี่ยเราไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะอีก4ตัวผมก็จะเป็นในส่วนของตัว chest feet head แล้วก็ leg ครับผมซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เกราะที่อยู่ในตัวเราซึ่งผมจะลองใช้ในส่วนของตัว slot dot armor dot ในส่วนของตัว chest นะครับผม มันถูกประเภทเนาะซึ่งเราก็จะใส่เป็น iron ขีด est chest plate แบบนี้โป๊ะเข้ามาผมเนี่ยก็จะมีเข้ามาในตัวเราแล้วประมาณนี้เลยเนาะโอเคที่ผมจะมาลองในส่วนของตัวอีกตัวหนึ่งกันประมาณนี้เลย ซึ่งในส่วนของตัว weapon เนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ตัวใช่ไหมดังนั้นเนี่ยแต่ตัวที่เป็น main hand เนี่ยก็คือมือปัจจุบันที่เราใช้อยู่ส่วน off hand เนี่ยก็คือตัวจุดที่เราใส่โล่นะผมนี่ใส่โล่ใส่ในส่วนของตัวโทเทมผมซึ่งผมจะลองถือท็อตจากด้วยมือซ้ายกันเนาะ ก็จะลองใส่เป็น off hand 0 torch torch แบบนี้ โป๊ะลองดูกันนี่เราก็จะถือท็อตด้วยมือซ้ายแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถใช้งานมือซ้ายได้นะผมเห็นไหม ซึ่งบางทีเราก็ต้องใช้มันถูกประเภทถ้าเกิดเราเอาออกแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเอายัดใส่กลับคืนไปได้นะผม โอเคนั่นแหละบางอย่างมันจำเป็นต้องใช้คำสั่งนะครับ โอเคที่เราจะมาลองในส่วนของตัว main hand กันอย่างที่บอกเขาบอกว่า main hand มันคือมือหลักที่เราใช้งานอยู่ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ยผมจะลองใช้เป็นของตัว TNT แล้วกัน เปิดแบบนี้เห็นไหม ซึ่งตัว replaceitem เนี่ยมันจะต่างจาก give ยังไงเราจะมาลองดูกันถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวคำสั่ง give ใช่ไหมเราใช้ give @p แบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแบบนี้ ปรับมันจะเข้าอยู่ที่ช่องแรกเสมอผมในสล็อตในส่วนของตัว inventory เอ้ยใช่ในสล็อตนั่นแหละถูกแล้วนะครับผม โอเค ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดในส่วนของตัวสล็อตที่มันจะให้เสกขึ้นมาได้ผม แต่ในส่วนของตัว replaceitem เนี่ยเราไม่สามารถบอกเพิ่มค่าได้ผมมันจะเป็นการเซตค่าเข้าไปแทนนะผมอยากโอเคผมเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเนาะเดี๋ยวผมจะมาลองทำ TNT แค่มันมี2 stack แบบนี้นะครับผมแล้วก็แบบนี้เลย ผมจะถือตรงนี้ผมแล้วผมเนี่ยจะลองใส่เป็น 32 ในส่วนของตัว replaceitem ดู ผมจะใส่จำนวนที่32 แบบนี้ปุ๊บจะสังเกตว่าไอเทมเนี่ยมันจะมีจำนวนเท่าเดิมอยู่ครับผมเนี่ยทีนี้ผมจะลอง give จะลองใช้คำสั่ง give ครับผม give @p TNT 32 นะครับผม 32 แบบนี้โปะลงมา พอตีปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการบอกเพิ่มครับผมในคำสั่ง give เนาะก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเค อย่างสุดท้ายเนี่ยเราจะมาลองในส่วนของตัวบล็อกกันเลย แล้วผมก็พิมพ์มาว่า replaceitem แล้วก็ตามด้วยบล็อกแบบนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยมันจะให้เรานะผมระบุพิกัดเนาะซึ่งผมจะใช้เป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะให้เราระบุแค่อันเดียวผมมันมีแค่ slot dot container เท่านั้นนะครับผม container แบบนี้ก่อนแล้วก็ใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ใส่ไอ้ส่วนของตัวไอเทมที่เราต้องการเนาะเป็น sea lantern ดีกว่า แบบนี้ ที่นั้นลอง enter ไปผมนี่เห็นไหมว่ามันจะบอกครับผมว่าไอ้บล็อกอันนี้มันไม่มีคอนเทนเนอร์อยู่ในตัวเนาะซึ่งบล็อกที่มีคอนเทนเนอร์เนี่ยจะเป็นบล็อกแบบนี้ครับผมนี่เดี๋ยวเอาให้ดู ปึ๊บ บล็อกที่มีคอนเทนเนอร์จะต้องเป็นบล็อกที่ มีสล็อตที่อยู่ในบล็อกเนี่ยอย่างเช่นกล่องครับผมซึ่งกล่องเนี่ยผมจะแบบนี้ถ้าเกิดเรายืนบนกล่องปุ๊บใช่ไหมเราก็จะมีเพชรโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยอันนี้คือไม่เกี่ยวคือผมเซตไว้แล้วนะผม โอเค คือมันต้องเป็นบล็อกที่มันแบบมีสองตัวสล็อตที่อยู่ในตัวอยู่แล้วนะผมแล้วสามารถเปิดติดเข้าไปได้เดี๋ยวนี้ลองดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า โป๊ะออกมาครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ผมลองดูสิอันนี้ โป๊ะอันนี้ก็ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ผมคอนเทนเนอร์หมายความว่ายังไงคอนเทนเนอร์หมายความว่าเราเก็บของเข้าไปใช่ไหมเราปิดออกมาของมันก็ยังอยู่ในนั้นอยู่ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็ที่นึกขึ้นได้ผมมันจะมีเตาเผาเนาะเตาเผากล่องแล้วก็หลายๆกล่องเลย นี่เตาเผาโป๊ะเข้ามาแบบนี้นี่ก็จะมี ของอยู่ในเตาเผา เตาเผา barrier แล้วก็ในส่วนของตัว shulker ครับผมนี่ shulker box เนาะ เราก็จะลองเซตให้มันเข้ากล่องหมดเลย โป๊ะแบบนี้นี่ก็จะมี sea lantern โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม โอเค ครับผมในหลักๆก็ประมาณนี้เลยโอเคผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันแล้วขอบคุณทุกคนมากเนาะที่ติดตามรับชมผมสำหรับใครเนี่ยที่ชอบผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ